เราไม่ได้บวชมาเพื่อต้องการเป็นครูเป็นบาของใคร เราบวชมาเพื่อต้องการเป็นพระอรหันต์เท่านั้น เราจึงติดตัดสินปัญหาหนีเข้าป่า นั่นแหละตั้งแต่ ออกพรรษาปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าอีก ตอนนั้นเราก็อยู่ป่าอยู่แล้วล่ะอันนี้หมู่ชวนเราก็อยากเห็นว่าวัดล้างที่ผีดุไม่มีพระอยู่เป็นยังไงเห็นวัดป่านี่วัดป่าวิเศษชัยรามนี่ ที่หมู่ชวนหมู่ที่เป็นคนบ้านดงกระพุงนี่ใกล้ๆนี่สิกขาลาเพศหมดแล้วละ เขาก็ว่าเขาเป็นพระอรหันต์แล้วเหมือนกันนั่น เจ้านั้นก็ว่าเป็นพระอรหันต์แล้วก็ตายแล้วละนั่นมีแต่พระอรหันต์ทั้งนั้นเราก็อยากเห็นว่าบวชมาแล้วไม่เป็นพระอรหันต์เลยเลย เอเรานี่ซัดในอยู่ป่าอยู่เขาตั้งแต่ปีสี่หนึ่งนั่นเรามานี่ปีสี่สิบห้าเราก็ยังไม่ได้เห็นอาจเห็นทำอะไรอยู่นี่ เขาว่าบวชปั๊บเขาเป็นพระอรหันต์กันหมดแล้ว นั่นมันหันหาอะไรเฮ้ หันหาอะไรก็พี่นาดูเอานะเดี๋ยวจะบอกว่าเรามาจากเจ้าหมู่คณะอีกนั่น พระอรหันต์นี่สิกขาลาเพศ มีเหลือพระอรหันต์สิกขาลาเพศ หลวงพ่อก็จะถามแม้แต่โสดาบันนี่ ก็ไม่มีคำว่าออกจากคุณพระรัตนตรัยอีกแล้วที่บวชแล้วไม่เห็นว่าสิกขาลาเพศนี่เหมือนพระอานนท์หรือจะเอาอยัางไง นี่บอกกับว่าหลวงพ่อไปหลวงพ่อน้อยไปเรียนใหม่อีกนั่นเลย เงินทองก็ไม่เคยจับขุดดินดายากก็ไม่เคยจับเพราะเรียนจบแล้วที่ใจ พระเจ้าบัญญัติยังไงเราเอาอย่างนั้น ไม่มีคำว่าแปรหาอยู่หากิน นี่ขอให้หมู่คณะครูบาอาจารย์เข้าใจด้วยนะนี่จะบอกว่าเรามาจากช่วงหมู่คณะอีกนะนี่สถานที่มหามงคลป่านนี้หลวงปู่ก็ยังไม่อยู่ พอมาถึงนี่ก็โอ้มันก็เงียบสงบงบเงียบดี สมัยก่อนก็มีศาลาหลังเดียวเตี้ยๆนี่หลังนี้นะ ก็ลงครัวหลังข้างหน้าแค่นั้นเอง แล้วก็เออเข้าท่า ไม่เป็นภาระ นั่น เห็นไหมล่ะไม่เป็นภาระในการดูแลรักษายุ่งเหยิงวุ่นวาย นั่นแต่สถานที่มีในการดูแลรักษามากๆและสถานที่ก่อสร้างพระพุทธองค์ก็ทรงห้าม ไม่เหมาะแก่การทำจิตภาวนา เห็นไหมล่ะ อันเล่มกิจการได้เดี๋ยวก็ไปสู่ศาลาหลังนั้นเดี๋ยวก็ไปสู่ศาลาหลังนี้อยู่นั่น แล้วก็มาพอดีเออ พออยู่ได้แต่ก็ไม่คิดที่จะจำพรรษา นั่นแหละ ไม่คิดจะจำพรรษานะ มาตามหมู่ตามพวกเฉยๆก็คิดว่า มาเที่ยวแล้วก็จะเดินเออเดินขึ้นเหนือจะไปจำพรรษาอยู่ทุ่งใหญ่นเรศวร เหมือนที่เราตั้งปณิธานไว้เจตนาไว้เพราะเราชอบอย่างนั้น อยู่รูปเดียวตามป่าตามเขาเรามีความสุขเพราะนั่นคือสถานที่ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ถูกต้องดีงาม เวลาบวชก็ไล่เขาไปในป่านู่น ไม่ได้ไล่ให้พระมาอยู่วัดวาอารามนี่ ไม่ได้วัดไม่ได้วัดไอ้ไม่ได้ไล่ให้พระมาก่อก่อสร้างสร้างสร้างโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่หรือจะเอายังไง ใครเรียนจบหรือใครเรียนไม่จบก็พิจารณาเอาที่ นี่จะไล่หลวงพ่อน้อยไปเรียนใหม่อีกมีเหลือพระพุทธเจ้าสร้างวัดมีแต่พระนางวิสาขาสร้างถวาย เศรษฐีกรุมพีผู้มั่งคั่งราชาพระมหากษัตริย์สร้างถวายผมก็จำพรรษา จำพรรษามากหน่อยก็อยู่ที่นี่ที่สองสองวัดนี่ก็มี บุพาราม ของพระนางวิสาขาและก็เชตวันมหาวิหารของปิฎกเศรษฐี นอกนั้นก็จำพรรษาแต่ว่าก็ไม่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 ได้มากไม่ได้หลายปี นั่นเดี๋ยวนี้ศึกษาดูนะ ก็ไม่มีว่าพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์สร้างวัดนี่นะหรือยังไง หรือจะบอกไล่หลวงพ่อน้อยไปเรียนใหม่อีก และก็ไม่มีคำว่าพระพุทธเจ้าจะจับจ่ายใช้สอยเงินทอง ไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้าใช้โทรศัพท์ออกเฟซออกลิงออกไลน์นี่หรือจะว่าไง หรือจะเอายังไง นี่ว่ากำลังไปเรียนใหม่หลวงพ่อน้อย นะว่ามาจับจ้วงหมู่คณะ ตำหนิว่าหมู่คณะจับเงินจับทองว่าหมู่คณะขุดดินดาหญ้าว่าหมู่คณะขับรถเล่นนี่ว่าหมู่คณะกินเหล้าว่าหมู่คณะออกเฟซออกลิงออกไลน์แซดจีบสาว ใครไปเรียนใหม่เอาพี่นะเอา ไปจากจีดีแก้วเข้าใจนะลูกนะลูกไม่ได้ผิดหรอก คำพูดของลูกนั้นคำพูดเพื่อปกป้องพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคงจะมีอยู่หลายรูปในประเทศไทย แต่ท่านก็ยังไม่ได้ออกมาเพราะยังไม่ถึงขั้นวิกฤต หลวงปู่นี่ไม่คิดจะออกนะลูกนะ เราต้องหลบตัวหลบซ่อนตามป่าตามเขาตั้งแต่ปีสี่สิบเอ็ดแล้ว พอมาอยู่นี่ปั๊บปั๊บเห็นเหตุมหัศจรรย์เกิดขึ้น อุ้ยในบุญเราหนอบุญเราหนอไม่เคยพบไม่เคยเห็นว่าจะเจอสิ่งที่มหัศจรรย์ในพระพุทธศาสนาอยู่ที่วัดป่าวิเศษชัยรามแห่งนี้แห่งนี้ว่ะ แต่ไม่ใช่วิสัยนี่ไม่ใช่เจตนาของหลวงปู่ที่จะมาอยู่วัดวาอารามเป็นครูเป็นบาของใครนี่ดูออกเฟซออกลิงออกไลน์ว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษเป็นผู้เลิศผู้ประเสริฐไม่มีนี่อันนี้ลูกเขาขอแล้วขออีกนี่ เขาเป็นคนทำกันแล้วจะรู้ได้ไง เทแล้วเราก็คือจบตรงนั้น ไม่ใช่วิสัยของเราที่ไปยุ่งเหยิงกับทางโลก แต่เห็นความเสื่อมของศาสนา ของธรรมของวินัยเห็นหมู่คณะเห็นครูบาอาจารย์เห็นเราอุบาสกอุบาสิกาฆ่าพระพุทธเจ้าคือฆ่าธรรมฆ่าวินัยหลวงปู่เป็นลูกที่ดีก็ทนไม่ได้ ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยนะ อ้าวถ้าประจักษ์สิริแก้วนี่เห็นคนฆ่าพ่อแม่ของตัวเองลูกจะมีความรู้สึกยังไง ถ้าเป็นคนดี เมื่อไม่สามารถที่จะหลบหลีกหลีหนีเข้าป่าได้ด้วยวิบากกรรมก็จำเป็นต้องสู้ไม่ใช่เหรอลูก แต่สู้แบบลูกเจ้ากตัญญู ด่าที่ใครจะด่าใครจะว่าใครจะฆ่าหลวงปู่ยอมหมดนะลูกนะ เพราะสิ่งที่ถูกต้องตามธรรมตามวินัยก็ต้องถูกต้องตามธรรมตามวินัยอยู่อย่างนี้สืบสืบสืบไป ไม่ใช่ว่ามีแต่พระอรหันต์บวชมาแล้วเป็นพระอรหันต์หมดทำลายหลักธรรมหลักวินัย อย่าไปว่าคนนั้นจะตกนรกนรกพ่อน้อยว่าเห็นมาเลยสัตว์เรานะ ก็ให้มันรู้ไปใครเป็นคนตกนรกกันแน่ ผู้ประมาทพระพุทธเจ้าหรือว่าผู้เคารพพระพุทธเจ้า หลวงปู่ก็จะถามลูกเลยนะ ไหนจะบอกว่าเราประมาทจับจ้วงหมู่คณะครูบาอาจารย์มันเป็นหน้าที่ของพวกเราชาวพุทธที่ต้องปกป้องรักษา หรือจะเอายังไงลูก ไอ้พวกเครื่องรางของขลังเป็นผู้พิเศษ พระพุทธเจ้าบัญญัติเลยลูก ไหนพระพุทธเจ้าฤทธิ์เดชระดับไหนล่ะ แยกร่างแยกกายได้เท่าไหร่ล่ะเป็นหลายพันรูปนั่นเป็นหลายพันองค์นั่น เห็นไหมล่ะ แม้แต่พระจุลปันถกนี่ เวลา แยกร่างได้เท่าไหร่พันร่างโน่น ไม่เห็นว่าแต่ละรูปแต่ละองค์สร้างเครื่องรางของขลังนี่ ก็เรียนจบแล้วจะให้หลวงปู่ไปเรียนใหม่ทำไมอ่ะหลวงปู่ก็จะถาม หรือจะเอายังไงล่ะ เรียนจบด้วยความเคารพไม่มีคำว่าประมาทจาบจ้วงแม้แต่สิกขาบทเล็กๆน้อยๆไม่มีคำว่าเอาโทรศัพท์มาแนบหู โทรเสร็จหาผู้สาวจีบผู้สาว ออกเฟซตัวเอง แหมเสร็จหาผู้สาว เป็นพระอรหันต์อย่างนั้นเลย เฮ้มันหันหาอะไร หันหาผ้าถุงเขาไหม นั่นกูจะถามอย่างนี้แหละ เต็มโลกเต็มสงสาร